ยังถ่ายเป็นอยู่
น้องเมินหน้า
สวัสดี
ถูกมารสังคมหลอกขา
นี่แหละไม่รู้ว่าถ่ายอะไร
ย รอดตาย กลับมา
สวัสดีครับ
อยากไปเยี่ยม
อันนี้คลิปที่2 แล้วนะครับสำหรับ
ไปหา
การรีวิวของอร่อยที่ไม่เคยเห็น
บ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วย
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นบนกันก่อนนะครับ
ความคิดถึง
ซึ่งตอนนั้นที่ผมถ่ายไปคุณได้ดูไหมครับ
มีน้องพบเจอทุกวันทุกวัน
แต่ผมมานะครับ
เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง
ถ้าอยากดูข้างนอกบ้างได้ครับ
เคยนั่ง รำพึง รำพารักใต้ ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำปะโด พายเรืออีโป๊
แค่นี้นะครับ
เก็บดอกสโน
ถ้าถ่ายอยากนาน ก็ เป็น พอไว้ถ่ายก็ <laughs> ไว้ถ่ายจะถ่ายหลายคลิปเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้ามีใครมาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูกันอีกในวัน ไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ผม ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ย ก็ กด subscribe
บ้านนา ไป 5-6 ป
แล้วก็อย่าลืมกด YouTube ตรงนี้ด้วยนะครับ
ี
นี่ครับ
มาเยือนคนดีด้วย
ถ้าใครอยากมาเจอผมเนี่ย
ความคิดถึง
มาได้เลยครับที่บ้านพุครับ ซอย 1นะครับ ใครอยากมาเนี่ย ก็มาได้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย อะไรวะ